ใครเข้าเกณฑ์ได้เงินเดือนละ 1,000 บาท รวมเป็น 2,000 บาทกันเลยทีเดียวนะครับ รัฐใจดีให้ถึง 20 ล้านคนกันเลยทีเดียวครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อพี่แม่ป้าทุกคนนะครับ วันนี้กลับมาพบกับผมนายเอกคนเดิมนะครับสำหรับสาระความรู้ข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับและถ้าท่านเห็นว่าคลิปข่าวสารนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดแชร์ออกไปและฝากกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนายเอกด้วยนะครับ มารับชมรับฟังข่าวสารสาระความรู้ดีๆกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับล่าสุดวันที่ 9 มีนาคม 2563 นะครับในเรื่องของใครที่เข้าเกณฑ์ที่จะได้รับเงิน 2,000 บาทนะครับก็คือจะแบ่งเป็นเดือนละ 1,000 บาทเนี่ยจำนวน 2 เดือนนะครับรัฐบาลก็ใจดีนะครับให้ถึง 20 ล้านคนนะครับสำหรับผู้ที่มีรายได้น้อยและได้ผลกระทบจากไวรัสโควิด -19 นะครับหรือเชื้อไวรัสโควิด -19 นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังข่าวนี้กันได้เลยครับว่าเป็นอย่างไรบ้างพ่อพี่แม่ป้าท่านใดบ้างที่จะเข้าเกณฑ์และได้รับเงินตรงส่วนนี้คนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับอย่างไรและคนที่ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับเงินตรงส่วนนี้อย่างไรนะครับคลิปนี้มีคำตอบให้กับทุกคำถามเลยนะครับ ก่อนอื่นก่อนที่จะไปรับชมรับฟังข่าวสารนี้กันนะครับก็อยากให้ทุกท่านนะครับได้ฟังบทสัมภาษณ์ของท่านนายกรัฐมนตรีกันก่อนนะครับไปชมกันเลยครับ
วันนี้ไม่ใช่แค่บัตรสวัสดิการประชารัฐมันต้องมีการขึ้นบัญชีมีทะเบียนขึ้นทะเบียนใหม่ในส่วนของ ผู้ประกอบถึงประชาชนกลุ่มอื่นๆอีกด้วย นะหลายๆอย่างนะอันนี้ขอให้เข้าใจตรงนี้ด้วยแล้วกันนะจ๊ะให้มันครบถ้วนนะมากบางน้อยบ้างก็ต้องยอมรับกันว่าในช่วง2 เดือนนี้มันคือปัญหานะในการท่องเที่ยววันนี้ก็มีข้อมูลมากพอสมควรนะที่ลดลงไปอะไรลงไปเราก็ต้องไปช่วยเหลือผู้ประกอบการบ้างขอให้แยกแยะให้ออกนะถ้าโจมตีกันทุกเรื่องมันไปไม่ได้หมดทุกวันนะเข้าใจใช่ไหม เข้าใจใช่ไหมนี่มาตรการระยะสั้นนะ2 เดือนเองนะ ไม่ได้แจกไปเรื่อยเปื่อยไปเรื่อยไม่ใช่ว่ารัฐบาลนี้ดีแต่แจกเงินอันนั้นคือต้องเห็นใจคนผู้มีรายน้อยอยู่ในช่วงนี้เพราะเขาไม่มีรายได้ นะผู้ประกอบการข้างล่างเนี่ยค้าขาย ขายอาหารขายร้านเล็กๆน้อยๆมันต้องดูหมดอ่ะเพราะนี่อีกส่วนหนึ่งนะนอกจากบัตรประชารัฐโอเคไหม
ท่านนายกแจกคนเท่าไหร่ครับ
ก็ไม่เกินพันแล้วมั้ง ต้องดูอยู่ ก็2 เดือนเอง ใช่ไหมที่ตกลงตัวเลขอันแรกใช่ไหม
เป็นอย่างไรกันบ้างครับจากที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวไว้นะครับก็น่าจะเป็นที่ชัดเจนแล้วนะครับว่าจำนวนเงิน 1,000 บาทนะครับจำนวน 2 เดือนเนี่ยนะครับจะแจกจ่ายให้กับประชาชนได้อย่างทันท่วงทีและแก้ปัญหาอย่างเร่งด่วนสำหรับเรื่องนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลนะครับจากมติชนออนไลน์นะครับที่ได้ให้ข้อมูลจากแหล่งข่าวจากทำเนียบรัฐบาลนะครับที่มีการเปิดเผยนะครับถึงแผนการแจกเงินนะครับ 2,000 บาทนะครับตรงนี้นะครับ ก็ใครที่เข้าเกณฑ์จะได้รับเงินบ้างนะครับตรงนี้นะครับรัฐบาลเนี่ยนะครับถ้าใครที่เข้าเกณฑ์ตรงนี้นะครับจะได้รับถึง 2,000 บาทกันเลยทีเดียวนะครับส่วนใหญ่เลยนะครับหลายๆคลิปที่ผมทำออกไปนะครับท่านสามารถไปกดติดตามและท่านสามารถกดดูย้อนหลังได้นะครับว่ารายละเอียดนะครับอย่างไรนะครับเรื่องการแจกเงินตรงนี้นะครับในคลิปนี้นะครับจะบอกเรื่องเกณฑ์และเรื่องการโอนเงินเข้าเท่านั้นนะครับในเรื่องของเกณฑ์ตรงนี้นะครับจะแบ่งเป็น3กลุ่มนะครับก็คือกลุ่มผู้มีรายได้น้อยนะครับกลุ่มเกษตรกรกลุ่มอาชีพอิสระนะครับและจะแบ่งให้ละเอียดเข้าใจง่ายๆนะครับให้เหลือเพียงแค่2ประเภทเท่านั้นนะครับก็คือคนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับและผู้ที่ไม่มีบัตรนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูกลุ่มแรกนะครับหรือประเภทที่1นะครับเป็นผู้ที่มีรายได้น้อยนะครับและมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับผู้ที่มีรายได้น้อยเข้าเกณฑ์ของทางรัฐบาลและมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับไม่ว่าท่านจะประกอบอาชีพอิสระ ทำการเกษตรหรืออะไรต่างๆ แต่ท่านเนี่ย มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐพูดง่ายเลยว่าคนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั่นแหละไม่ว่าจะประกอบอาชีพอะไรเข้าเกณฑ์แน่นอนนะครับจำนวนตรงนี้นะครับมีจำนวนประมาณ9ล้านคนนะครับก็ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับเป็นผู้ที่มีรายได้น้อยอยู่แล้วนั่นเองนะครับตรงเนี้ยกลุ่มเนี้ยรัฐบาลเนี่ยนะครับมีข้อมูลของท่านเนี่ยอยู่แล้วนะครับไม่ต้องลงทะเบียนนะครับไม่ต้องเดือดร้อนไม่ต้องวุ่นวายอะไรทั้งสิ้นนะครับรอรับเงินอย่างเดียวนะครับถ้ารัฐบาลอนุมัติเมื่อไรนะครับ มีการประชุมคณะรัฐมนตรีวันที่10นี้ก็คือวันพรุ่งนี้นะครับวันอังคารที่10นะครับถ้านายเอกทราบข้อมูลข่าวสารนะครับว่ารายละเอียดนะครับอย่างไรเนี่ยนะครับเดี๋ยวจะทำคลิปมาแจ้งทุกท่านอีกคลิปหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ก็บอกเกณฑ์และว่าท่านเนี่ยเข้าเกณฑ์ไหมถ้าท่านถือบัตร ท่านเข้าเกณฑ์นี้อย่างแน่นอนอยู่ใน9ล้านคนนี้แน่นอนนะครับ และไม่ต้องลงทะเบียนนะครับ กลุ่มที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไม่ต้องลงทะเบียนแล้วนะครับ หลายคนถามอยู่ว่า จะต้องลงทะเบียนอย่างไรโอ้โหบางทียุ่งยากจังเลยนะครับ คนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐย้ำอีกครั้งนึงครับ ไม่ต้องลงทะเบียนนะครับ กลุ่มที่2นะครับ กลุ่มผู้ที่มีรายได้น้อยนะครับ เช่นกัน แต่ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ไม่ว่าท่านจะทำอาชีพอะไรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพอิสระนะครับทำเกษตรกรหรืออาชีพอื่นๆนะครับ ตรงนี้จะมีผู้ที่เข้าเกณฑ์ที่เป็นรายได้น้อยนะครับ เป็นผู้ที่มีรายได้น้อย ประมาณ 10 ล้านคนนะครับ กลุ่มนี้ รัฐบาลจะต้องมีการสำรวจนะครับ และมีการเปิดให้ท่านกลุ่มนี้ ลงทะเบียนนะครับ ย้ำนะครับ ผู้ที่ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รัฐจะต้องทำการสำรวจ และทำการเปิดให้ลงทะเบียนนะครับ ประมาณ 10 ล้านคนนะครับ ตรงนี้นะครับก็เข้าใจง่ายๆเลยนะครับ ว่าคนที่มีบัตรไม่ต้องลงทะเบียน แต่คนที่ไม่มีบัตรจะต้องลงทะเบียนนั่นเองนะครับ นอกจากนี้นะครับ คนที่ไม่มีบัตรนะครับ แต่ท่านเนี่ยเข้าอยู่ในสมาชิกของกอชนะครับ 2.4 ล้านคนนะครับ ท่านก็มีข้อมูลนะครับ รัฐเนี่ยจะมีข้อมูลของท่านอยู่บ้างแล้วนะครับจำนวน 2.4 ล้านคนนะครับ ตรงนี้นะครับก็พูดง่ายๆเลยนะครับ 10 ล้านคนเนี่ยรัฐมีข้อมูลนะครับ ผู้ที่ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยประมาณ 2.4 ล้านคนเท่านั้นนะครับ คนอื่นนะครับ นอกเหนือจากนี้จะต้องลงทะเบียนนะครับ เกณฑ์ตามผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ คนที่มีรายได้น้อย เขากำหนดตามเกณฑ์นะครับสำหรับผู้ที่จะลงทะเบียนใหม่นะครับ และจะต้องลงทะเบียนนะครับ เกณฑ์ท่านจะต้องผ่านตามเกณฑ์ของผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ก็จะถือได้ว่าท่านเนี่ยนะครับเป็นผู้ที่มีรายได้น้อย คือการกำหนดเกณฑ์ไม่เกิน 100,000 บาทต่อปีนะครับ รายได้ของท่านเนี่ยจะต้องไม่เกิน 100,000 บาทต่อปี ประกอบอาชีพอะไรก็ได้นะครับ อาชีพอิสระอาชีพเกษตร อาชีพอื่นๆนะครับ ถ้ารายได้ท่านไม่เกิน 100,000 บาทต่อปี จากการให้ข้อมูลจากทางภาครัฐนะครับ ภาครัฐตรวจสอบเรียบร้อยแล้ว เข้าเกณฑ์ทั้งหมดเลยนะครับ จะรวมทั้งหมดเลยนะครับ จะรวมของผู้ที่มีบัตรหรือไม่มีบัตรด้วยนะครับ แต่จะเข้าเกณฑ์ในรายได้เป็นผู้ที่มีรายได้น้อยเนี่ยทั้งหมดเลยนะครับ ในโครงการนี้ประมาณ 20 ล้านคนนะครับ ก็ท่านที่ไม่มีบัตรท่านก็ลองตรวจสอบตนเองด้วยนะครับว่าท่านเนี่ยมีรายได้เกิน 100,000 หรือเปล่า ถ้าเกิน 100,000 ท่านจะไม่เข้าเกณฑ์นี้ ท่านจะไม่ได้รับเงิน 1,000 บาทตรงนี้นะครับ และจะได้รับเงิน 1,000 บาทตรงนี้นะครับ พร้อมกันนะครับ พร้อมจ่ายรัฐบาลเตรียมเงินไว้ 100,000 ล้านบาทนะครับเตรียมพร้อมจ่ายเดือนเมษายนและเดือนพฤษภาคมนี้อย่างแน่นอนนะครับ การโอนเงินให้ก็จะมี 2 รูปแบบนะครับรูปแบบที่ 1 ก็คือกลุ่มผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับก็ถ้าสรุปจำนวนง่ายๆเลยถ้าให้เข้าเกณฑ์ทั้งหมดก็จะประมาณ10 ล้านกว่าคนนะครับท่านก็จะได้รับเงินตรงส่วนนี้โอนเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้ทันทีนะครับรัฐบาลน่าจะทำในรูปแบบนี้เพราะง่ายนะครับต่อการตรวจสอบนะครับและข้อมูลมีอยู่แล้วนะครับสามารถโอนได้เลยรวมทั้งสิ้นเนี่ยได้คนละ 2,000 บาทนะครับก็แยกเป็น 1,000 บาทนะครับในเดือนเมษายนและพฤษภาคมได้อีก 1,000 บาทนะครับ ตรงนี้ก็น่าจะช่วยบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายของผู้ที่มีรายได้น้อยและถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่ด้วยโอนเข้าบัตรทันทีนะครับถ้า โครงการนี้นะครับครม.อนุมัตินะครับในวันที่ 10 นี้อนุมัตินะครับ จะได้การพิจารณาโอนเข้าในเดือนเมษายนและเดือนพฤษภาคมแน่นอนนะครับตรงนี้ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็เพียงรอฟังข่าวสารจากทางภาครัฐเพียงเท่านั้นนะครับไม่ต้อง กังวลนะครับไม่ต้อง เดือดร้อนอะไรนะครับเพียงแค่รอฟังข่าวสารจากทางภาครัฐยืนยันอีกครั้งหนึ่งให้ชัดเจนนะครับ กลุ่มที่2นะครับการโอนเงินให้กับกลุ่มนี้นะครับก็รัฐบาลเนี่ยไม่มีข้อมูลของท่านกลุ่มนี้ท่านเนี่ยไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแต่ท่านเนี่ยเข้าเกณฑ์ว่าท่านเนี่ยเป็นผู้ที่มีรายได้น้อยนะครับรัฐบาลก็จะต้องเช็คนะครับตรวจสอบข้อมูลนะครับว่าเป็นท่านจริงๆนะครับท่านไม่ได้นำบัญชีของคนอื่นมาแอบแฝงหรืออย่างใดนะครับและถึงมือของท่านโดยแท้จริงรัฐบาลก็เลยต้องออกมาตรการให้โอนนะครับผ่านพร้อมเพย์เพราะการโอนผ่านพร้อมเพย์เนี่ยจะต้องมีการลงทะเบียนกับทางธนาคารและผูกกับหมายเลขนะครับบัตรประจำตัวประชาชนผูกกับหมายเลขบัญชีของท่านเพียงบัญชีเดียวเท่านั้นนะครับในเรื่องของการทำพร้อมเพย์นะครับหลายคนนะครับสอบถามเข้ามานะครับ การทำพร้อมเพย์นะครับ ถ้าท่านเข้าเกณฑ์ในการมีรายได้น้อยแล้วนะครับจากการดูคลิปนี้นะครับเดี๋ยวคลิปถัดไปนะครับผมจะพาท่านเนี่ยสมัครพร้อมเพย์นะครับช่องทางง่ายๆในการสมัครพร้อมเพย์ก็ไปติดต่อทางธนาคารง่ายที่สุดนะครับธนาคารที่ให้บริการกับทางภาครัฐก็คือธนาคารกรุงไทยนะครับเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปในคลิปถัดไปนะครับสอนการสมัครพร้อมเพย์เพื่อเตรียมรับเงินในตรงส่วนนี้นะครับถึง 2,000 บาทนะครับได้ เดือนละ 1,000 บาทกันไปเลยนะครับเดือนเมษาและพฤษภาคมเช่นกันนะครับสำหรับกลุ่มที่ โอนเข้าพร้อมเพย์แต่วันที่นะครับอาจจะล่าช้ากว่ากลุ่มที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั่นเองนะครับหรือนะครับในเดือนเมษาอาจจะไม่ทันนะครับสำหรับกลุ่มนี้เพราะมีจำนวนหลายล้านคนนะครับก็จะต้องเลื่อนไปเป็นเดือนพฤษภาหรือเดือนมิถุนานั่นเองนะครับตรงส่วนนี้ก็ต้องทำความเข้าใจกับพ่อพี่แม่ป้าประชาชนด้วยนะครับ ในเรื่องของใครที่เข้าเกณฑ์บ้างตรงนี้ก็หลายๆท่านที่ดูคลิปมาจนถึงตรงนี้นะครับก็น่าจะทำความเข้าใจนะครับว่าใครที่มีสิทธิ์จะได้รับเงินในตรงส่วนนี้บ้างนะครับ ทางภาครัฐนะครับทางกระทรวงการคลังเนี่ย มีข้อมูลนะครับของท่านเนี่ยนะครับเป็นฐานข้อมูลนะครับ เพียงแค่บางส่วนเท่านั้นนะครับดังนั้นนะครับหลายกลุ่มอาชีพนะครับเช่นอาชีพอิสระนะครับพ่อค้าแม่ขายจะต้องแสดงตัวตนนะครับเช่นการลงทะเบียนหรือสมัครเข้ากองทุนกับกอช.ก่อนนะครับตรงนี้น่าจะ ถ้าท่านผ่านโครงการนี้ไปท่านน่าจะ ไปเข้าร่วมกับสมาชิกของกอช.นะครับสมาชิกการออมแห่งชาติเนี่ยตรงนี้ ก็จะทำให้ท่านเนี่ยเข้าเกณฑ์ตรงนี้ได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับตรงนี้ก็ขอฝากกับพ่อพี่แม่ป้าไว้ด้วยนะครับสำหรับเงินตรงส่วนนี้นะครับ 1,000 บาทในเดือนเมษายนนะครับรัฐบาลนะครับจะโอนให้ตรงนะครับและท่านเนี่ยสามารถกดถอนออกมาเป็นเงินสดได้เลยสามารถไปจับจ่ายใช้สอยได้เลยนะครับไม่จำกัดนะครับสิ่งที่ท่านจะไปจับจ่ายใช้สอยนะครับตรงนี้รัฐบาลก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับว่า ไม่ใช่ได้ไป 1,000 เสร็จปุ๊บไปซื้อเหล้าขาวอย่างนี้ จะไม่ตรงประเด็นในการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับและการช่วยเหลืออาจจะไม่ตรงจุดก็ได้นะครับหลายๆท่านนะครับก็เดือดร้อนจริงๆนะครับในเรื่องของเศรษฐกิจในตอนนี้มันฝืดเคืองจริงๆนะครับก็ขออย่าให้เกิดเหตุการณ์อย่างนั้นขึ้นเลยนะครับก็ในเรื่องนี้นะครับน่าจะ ช่วยบรรเทาภาระนะครับของหลายๆท่านได้นั่นเองนะครับก็กับผมนายเอกก็ต้องขอฝากกับทุกท่านไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ มาจนถึงจุดนี้นะครับก็ต้องขอฝากกับทุกท่านนะครับฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนายเอกนะครับจะได้นำเสนอข่าวสารดีๆแบบนี้มาฝากพ่อพี่แม่ป้าที่เป็นสมาชิกของช่องนายเอกและหลายคนที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบการนำเสนอข่าวไปแต่เพียงเท่านี้นะครับถ้าอยากพูดคุยกับนายเอกนะครับสามารถคอมเมนต์ไว้ทางด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับคอมเมนต์ดีๆผมจะนำมาออกอากาศในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวกเราเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับและถ้าท่านเห็นว่าคลิปข่าวสารนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดแชร์ออกไปและฝากกดไลค์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนายเอกด้วยนะครับ